พี่อ้วนไร้ยางอ่ะพี่อ้วนไร้ยางเหรอจ๊ะพี่อ้วนมาฟังนี่นะฮะตอนนี้ประชาชนเริ่มตื่นรู้แล้วก็เริ่มไปควานดูในถังข้าวสารว่าเฮ้ยไอ้ถังข้าวสารเราเนี่ยมันมีข้าวเหลืองๆไหมมีข้าวเหลืองๆเหลืองๆไหมไปดูนะฮะปลายทางอันนึงที่เรากลัวคือว่าเฮ้ยไอ้ข้าวที่ สมมุติว่าเป็นข้าว10 ปีแต่ขนาดนะผมไม่เชื่อว่าเป็นข้าว10 ปีเพราะยังพิสูจน์ไม่ได้ไม่เชื่อว่ามาจากโครงการปี56 57แต่เป็นข้าวเก่าอาจจะเป็นข้าวเก่า3 ปีหรือ5 ปีไม่รู้แต่สมมติฐานนี้น่าจะสามารถ สนับสนุนด้วยความเห็นของพี่ผู้ชายท่านนี้ฮะ พอพี่ผู้ชายท่านนี้ท่านบอกว่าเนี่ย 2-3 เดือนที่ผ่านมารู้สึกว่าอีข้าวที่ซื้อเข้ามาจะมาผัดขายเนี่ยหรือขายข้าวเนี่ยมันมีไอ้ข้าวเหลืองๆเนี่ยไอ้ข้าวเน่า5 ปี10 ปีเนี่ยมันปนเข้ามาฮะแล้วเดี๋ยวมันจะอันตรายต่อผู้บริโภคอย่างไรลองฟังพี่ชายท่านนี้ครับ
ข้าวเก่าๆเก่าๆ5 ปี 10 ปีไม่มีกินหรอกมันเหม็น
อืม
สาบ เหม็นสาบ
แล้วคิดไงที่เขาจะเอาข้าวเก่ามาขายเขาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเด้อ ข้าวเก่าเขา จำนำไว้สมัยก่อนหรือเปล่า
อืม
อันนี้เราไม่รู้นะ แต่ก็แปลกๆเห็นมันเริ่มมีหลุดๆมาให้เราได้ขาย
อืม
ช่วงก่อนไม่มี
อ๋อหมายถึงว่าข้าวที่มันปนมาเนี่ย
ไอ้เหลืองๆเนี่ยเพิ่งจะเจอเหมือนกัน
เจอมาสักพักแล้ว
มา 2-3 เดือนนี่แหละ
อ๋อ
เพราะปกติจะไม่เอาข้าวพวกนี้มาขาย แต่ช่วงนี้ข้าวมันขึ้นราคา ข้าวมันแพงขึ้น มันก็จะทำให้ หาของถูกๆให้ลูกค้าเขาใช้
คือลักษณะเราเห็นเราสีมันเปลี่ยนไปเลยเราก็เอะใจ
มันคนละสีอยู่แล้วไอ้ข้าวเก่าๆหลายๆปีคนละสีอยู่แล้ว ดูอย่างสีสันมันคนละสีกัน
อืม
สีจะเหลือง สีมันจะเหลืองเหลือง อันนี้คล้ายๆเขาไม่ได้ล้วนๆนะ
ครับ
ผสมมา
อืม
ผสมกับข้าว2 ปี 3 ปีมาใช่ป่ะ
อื ม
ถ้าล้วนๆจริงๆนะสีมันจะเหลืองอย่างนี้ เนี่ยถ้าล้วนๆจริงๆจะข้าวจะสีเหลืองๆอย่างนี้ ไม่จะขาว มันจะขาวมากกว่านี้เยอะ
ครับ
เนี่ยสีสัน
อืม
จะขาวกว่าเยอะถ้าเก่ามันจะเหลืองอ๋อย <coughs> จะเหลืองเป็นปันหนูเลยนี่ เหม็นสาบ
อืม
เหลืองจะเหม็นสาบ มันไม่ใช่ข้าวที่คนกินหรอกคนกินไม่ได้หรอกมันกินได้เหมือนกันสำหรับคนที่ไม่มีตังค์ซื้อ
อืม
ก็ซื้อพวกนี้พอกินได้ แต่ต้องเหม็นสาบหน่อย นี่มีกลิ่น
แล้วมันจะต้องซาวกี่น้ำครับ
โอ้หลายน้ำ
อืม
คนนี้หลายน้ำซาวน้ำเดียวเหมือนสองน้ำไม่ได้ อย่างต่ำตั้ง 4-5 น้ำหนึ่ง
อืม
นี่ฮะลองไปควานดูในถุงข้าวที่บ้านนะฮะถ้าอย่างเป็นบ้านผมเนี่ยนะแต่ก่อนเนี่ยข้าวไม่มาเป็นถุงแล้วใส่ ใส่โอ่งไว้โอ่งเล็กๆอ่ะนะหรือปี๊บแต่ที่บ้านเป็นโอ่งปี๊บมันตักยากมันต้องเป็นโอ่งแล้วก็ครอบไว้นะ ใส่ไว้เนี่ยแล้วมีไหมอันนี้นอกเรื่องหน่อยบางบ้านต้องใส่กระดองปูอ่ะไม่รู้ทำไมใส่กระดองปูใส่ลิ้นหมึกอ่ะไอ้ลิ้นแข็งๆอ่ะของหมึกเขาบอกว่ามันกันมอดกันได้ไหมกระดองปู อันนั้นเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านเขาบอกไอ้ใส่กระดองปูไว้ยังมีไหมใครมีใครเชื่ออย่างนี้บ้างผมเด็กๆผมจำได้ที่บ้านผมใส่กระดองปูไว้กินปูแล้วลูกปูลูกเก็บกระดองไว้นะกระดองส้มๆอ่ะนะ ตากแดดแห้งไปใส่ไว้ในโอ่งข้าวเนี่ยเขาบอกมันกันมอดได้ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่ามีหลักฐานวิชาการอะไรกลับมาไปดูที่ข้าวเนี่ยในโอ่งในไห นะ ในโอ่งในไหในถุงที่บ้านเนี่ยมีสีแบบเมื่อกี้ไหมที่พี่ดูเนี่ยลองเปิดคลิปก็ได้นะอินเสิร์ตไว้เหลือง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 ปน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 มาเนี่ยพี่ก็บอกเนี่ยไอ้2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณพี่ผู้ชายบอกว่ามันเริ่มมีไอ้เหลืองเหลืองเนี่ยปนมานะแล้วก็มันทำให้ข้าวเนี่ยแน่นอนมันไม่ใช่ข้าวดีล้วนๆมีข้าวเก่า ซึ่งผู้บริโภคก็รู้แล้วเวลาไปดูถุงข้าวเนี่ยอายุข้าวถุงข้าวที่เราไปซื้อเนี่ยมัน1 ปี คือควรบริโภคให้จบภายใน1 ปีก็ถูกแล้วไง ก็รอข้าวปีหน้าไงถูกไหมก็เป็นข้าวใหม่ไงข้าวใหม่ปลามันไงปลายปีเป็นข้าวใหม่ปลามันไงปีหนึ่งก็หนหนึ่ง2 ปีก็เรียกข้าวเก่าไอ้10 ปีเนี่ยเขาเรียกวิญญาณข้าว เขาเรียกว่าสัมภเวสีข้าวแล้วเป็นหนแรกในโลกนี่แหละที่เห็นข้าว10 ปีเป็นเม็ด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 ตาด้วยตาตัวเป็นๆแปลว่ามันไม่มีมันโกหกมันโกหก แล้วเอามาทำอะไรก็มาปนมาเปื้อนไอ้ปนยังไม่เท่าไหร่ถ้าคุณภาพเนี่ยข้าวไม่อร่อยก็เรื่องนะแต่ที่สำคัญไอ้ที่เหลืองๆเนี่ยเพราะอะไรหนึ่งขี้มอดเยี่ยวมอดที่ผมบอกไงแม่มอดเนี่ยมันไปโป๊ะโป๊ะกับพ่อมอดมามันก็มีไข่ไงนะไป featuring กับมอดตัวผู้มามันก็มีไข่นะมีไข่เสร็จมันก็เอาไข่ไปฝังไว้ในเมล็ดข้าวสาร ไข่ก็โตเป็นตัวก็กินไอ้ข้าวสารนั่นแหละแล้วก็อึก็ฉี่ออกมาไอ้อึฉี่ของมอดเนี่ยก็ทำให้เกิดเชื้อราก็เกิดเป็นอะฟลาท็อกซิน หรือเชื้อราอื่นๆอยู่ในเมล็ดข้าว อยู่ในเมล็ดข้าวมันก็มีเชื้อรามีอะฟลาท็อกซิน มีกลิ่นเหม็นและข้าวมันเป็นผงเพราะว่าไอ้ลูกมอดเนี่ยที่แม่มันใส่เข้าไปในเม็ดข้าวเนี่ยมันก็กินข้าวมันก็กลายเป็นผงผงผงไอ้ผงนั่นก็รวมขี้มอดเยี่ยวมอดที่แห้งด้วยมันก็เลยเหม็น พอเหม็นปั๊บแบบนี้มันก็ต้องมีการรมยานะส่วนจะไปซาวน้ำ15น้ำ16น้ำ20น้ำมันล้างเข้าไปถึงในเม็ดข้าวไม่ได้ นะรวมกระทั่งไอ้เชื้อราที่เกิดจากขี้จากเยี่ยวของมอดกับไอ้ลูกมอดเนี่ยมันไม่สามารถทำลายด้วยความร้อนหรือล้างน้ำได้เขาบอกว่า250องศาหุงข้าวเสร็จแล้วเนี่ยไอ้เชื้ออะฟลาท็อกซินก็ยังอยู่อะฟลาท็อกซินคือสารก่อมะเร็ง แล้วคนอื่นบอกไงว่าเฮ้ยตอนซื้อข้าวมาไม่มีมอดนะเว้ย แต่พอใส่โอ่งใส่ไหใส่ถังไว้เนี่ย มันมอดมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยฟ้าประทานมาไม่ใช่มันออกมาจากเม็ดข้าวเพราะไข่มันอยู่ในนั้น มันก็เลยมา ก็เลยต้องมาบอกว่าใส่กระดองปูไว้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะปูเห็ดสดรถไฟฟ้าเนี่ยมันไล่มอดได้เปล่า ขอบคุณนะฮะอันนี้เป็นคำถามที่ผู้ชมเนี่ยเริ่มตื่นรู้ว่าตกลงกินได้กินไม่ได้มันกี่ปีไว้มึงเคยเห็นไหมว่าเฮ้ย10 ปียังเป็นเม็ดขนาดนี้แล้วมันกินได้ไหมเนี่ยตกลงมันลมยาไอ้ยามันเป็นยังไงไอ้รัฐมนตรีมันบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันระเหยไปตอนมันชิมเนี่ยมันเสือกกินแต่กะเพราข้างบนข้างล่างมันเอาลิ้นสองแฉกเคีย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 ข้าวหล่นไปแล้ว จนคุณราเมศถามว่าเอาช้อนอะไรตักไว้ช้อนจันไรอะไรของมึงก็ตักได้แต่กลับ มาดูการ์ตูนฮะบัญชาคามินถึงได้บอกไงไอ้ละครเรื่องนี้มันชื่อว่าละครฟอกขาวข้าวเน่าฟอกขาวปูเห็ดสดรถไฟฟ้า